เอาล่ะมาวันนี้เราก็อยู่ใน map ของ Blue Lock นั่นเองนะครับผมนะก็ใน map Blue Lock ตอนนี้จะมีการ rework เจ้าตัวของ King นะครับผมนะในวันเสาร์นี้ก็คือในเร็วๆนี้แหละอีกไม่กี่วันนี้คือจะทำการ rework skill King หรือว่าบาโลมาแล้วนั่นเองนะครับผมนะซึ่งในวันนี้ผมว่าจะหยิบตัว King มาเล่นเว้ยแต่คือกูจะไม่ได้เอามาเล่นธรรมดานะครับผมนี่ผมจะเอาโฟ มาด้วยก็คือโฟของไคเซอร์นั่นเองนะครับผมนะคือแนะนำว่าถ้าอยากเล่นง่ายอ่ะมีโฟไคเซอร์กับโฟดิปเปิลนะสองโฟนี้คือจะเล่นง่ายนะครับผมดิปเปิลเนี่ยก็คือมันจะเตะได้แรงขึ้นนะผม
Yes, sir.
ของไคเซอร์ก็เตะได้แรงขึ้นเหมือนกันแต่ว่าระยะของไคเซอร์นี่จะดีกว่านะครับผม แล้วก็มีอย่างหนึ่งที่แบบว่าอยากจะ advance หน่อยนะถ้าผมแนะนำก็คือโพดีกี้นะครับซึ่งโพดิกี้เนี่ยผมมองว่ามันอาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับผมเพราะว่าโพดิกี้เนี่ยคือมันจะโค้งเนาะถ้าอยากเล่นง่ายอะผมจะเอาความง่ายก็คือจะเป็นโฟของไคเซอร์แล้วก็โฟของดิปเปิลนั่นเองนะครับผมนะแล้วถามว่ามันโกงยังไงใช่ปะมาเดี๋ยวผมประสาทให้ดูร้านเมดิซีนบริการขายไก่ตันไม่ว่าจะเป็นใน map ของ Blue Lock Rivals map Blox Fruits หรือจะเป็น map Anime Adventure และในอนาคตอาจจะมี map อื่นๆอีกมากมายรวมถึงกระทั่งการเติม Robux ด้วยหากใครสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมผมถึงบอกว่ามันถึงโกงหรือว่าทำไมต้องใช้โฟของไคเซอร์นะในเมื่อเราได้ ulti ของคิงมาแล้วใช่ปะปุ๊บแล้วผมใช้กดโฟอ่ะใช้เสร็จปุ๊บนี่ดูระยะตรงนี้เลยนะแล้วกดยิงเลยนะอย่างเงี้ย แล้วดูดิ <laughs> ไอ้จี้โอ้โหกาบารู้เลยเอาดีระยะมันแบบถึงนะครับทุกคน
Yes, sir.
เมื่อกี้มันชนคานเอาใหม่เดี๋ยวลองดูอีกรอบนึงเมื่อกี้มันชนคานแล้วมันไม่เข้า ถ้าอย่างนี้หน่อยก็คือขยับมานิดนึงนะครับผมแล้วก็ยิงประมาณนี้เตะไปดูดิ โอ้โห เนี่ย ดูเอาว่าโกงแค่ไหนนะ คือมันได้หมดเลยเว้ยถ้าเอาโฟของไคเซอร์มาผสมกับคิงอะแม่งอย่างโกงจะ dribble ด้วยก็ได้นะแต่ dribble มันต้องอยู่ในระยะของครึ่งสนามนะครับผมตามคลิปของช่องนมชมพูที่เขาใช้ไว้นั่นเองนะครับผมนะบอกเลยว่าโคตรเท่นะประเดิมด้วย แมตช์แรกไอ้นางเรามาดูกันว่าคิงนั้นจะเป็นยังไงก่อนที่แม่งจะปรับ กูใช้วิธีนี้ก่อนเลยเปิดมา เฮ้ยฝั่งเราเริ่มก่อนนะบ้าหลบไปหนึ่งทีแล้วกูบาโลกูพุ่งอย่างนี้หลอกไปหนึ่งทีแล้วยิง ไม่ออกไอ้น้อง what the fuck เลยกู ไอ้กูยิงไม่ออก what the fuck โบดเลยกู ปะแล้วบาโลกูมากูขาดอย่างเดียวว่ะขาดโฟไอ้น้องแต่ไม่เป็นไรกูส่งให้เพื่อนก่อนเพื่อนกูอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวเก็บก่อนเดี๋ยวค่อยๆเก็บเดี๋ยวค่อยๆเก็บเฮ้ยแล้วมาแล้วจังหวะนี้ยังไงเพื่อนกูเลี้ยงกาลาเมซีแล้วคู่นี้ก็มีกูยิงโอ้โห สวยจัดไอพี่ มาดิใครทรงใครเซอร์ก็มาดิวะเฮ้ยมันกดโฟแล้วเอ้าเรียบร้อยลองแน่แม่จ๋าบอกเลยเก็บสองเฮ้ยแล้วมาแล้วจังหวะนี้ยังไงรออะไรนะครับน้องถอยก่อนเตะออกไปก่อนไอ้น้องแล้วก็บาเลอร์ ใช้เลย ว้าวกดโฟไปหนึ่งทีกูมาได้น้องระยะนี้ ยิง งงกูบอกเลยว่างง โอ้ถ้ามีโฟนได้นานกว่านี้เลยผมบอกว่ายิงได้ดีกว่านี้นะเนี่ยจริงโอ้โหให้เพื่อนเอาเฮ้ยเพื่อนไม่เอาบอลเนอร์โอ้โฟผมหมดแล้วว่ะไม่เป็นไร ไม่เอาเปล่าเพื่อนเพื่อนกูไม่อยู่เหรอ นี่แล้วให้เพื่อนมาจังหวะนี้กูเล็งดีๆสวยๆเรียบร้อยโดนกูอีโก้ไปหนึ่งที <laughs> เดี๋ยวกูใช้เป็นโล่ไอ้นาง เฮ้ยเข้าปะ โอ้มันต้องอุ้ยฮะโอ้ไม่เข้าว่ะลูกมันเบาไปว่ะทุกคนโอ้ถ้าเร็วกว่านี้ผมว่ามีโอกาสเข้านะเมื่อกี้ ระยะมันต้องใกล้กว่านี้ว่ะอ้าวเรียบร้อยแล้วอ้าวอย่างนี้ก็เสร็จจีไม่นีโจเลยดิ ไปอีกหนึ่งลูกไอ้น้องไอ้สุดโทษว่ะอุ้ยถ้าโฟผมมีนายกว่านี้ผมว่าน่าจะยิงได้หลายลูกเลยนะเมื่อกี้ ผมมีแค่ไอ้นิดเดียวไงมันมาตอนช่วงต้นเกมพอดีไงทุกคนพอมันมาแค่ช่วงต้นเกมกูก็มีแค่นี้แหละงั้นกูก็ปิดเกมไปก่อนเลยแล้วกัน 6-1 อ่ะ ถ้าไม่มีเนื้ออิสงิก็ชิวไอ้น้องยิง สุดโหดไอพี่เกมแรกก็จบโคตรไวเชี่ย คิดสภาพเอาว่าบาโลมันโหดขนาดไหนไอ้น้องก่อนมันจะอัพแพทพรุ่งนี้นี่ขนาดมันยังไม่อัพมันยิงได้ขนาดเนี้ยแล้วคิดสภาพว่าตอนมันอัพอ่ะมันจะโหดขนาดไหนวะโอ้โห มา รอบนี้ขออนุญาตใช้ตรงท้ายเกมแทนได้ป่าวะใช้ช่วงต้นเกมแล้วมันรู้สึกมันได้น้อยอะดิอุ้ยเลยนี่มันอีโก้อยากเล่นไคเซอร์เลยว่ะเพราะแม่งอีโก้เนี่ยพอเห็นไอ้พวกอีโก้มันเล่นบอลแล้วกูไม่ไหวว่ะอยากจะหยิบไคเซอร์มาแย่งบอลแม่งจริงๆเลยเฮ้ยแล้วมาแล้วจังหวะนี้ยังไงคนนี้
Yes, sir.
แล้วลินยิง ไปก่อนเลยหนึ่งลูกโอ้โหสโลเท่ๆเลยน้อง เฮ้ยแล้วมึงยิงเลยเหรอโอ้ยก็มาดิขออนุญาตเอาบอลปะหลบหนึ่งทีพุ่ง แล้วอย่างนี้กูบอกเลยบาโลยิงได้นะกูบอกไว้ก่อน เพราะมันเป็น AI อะไรเงี้ยไอ้นางพอ AI มันจะยิงชิวอะดิ อุ้ยโอ้โหแล้วนี่มันเปลี่ยนเป็นคุนิกามิเมื่อกี้มันเพิ่งหรือมันเล่นเลโอแล้วมันกอล์ฟอ่ะทุกคนเดี๋ยวผมส่งให้เพื่อนก่อน แล้วอย่างนี้ก็ส่งให้เพื่อนมาเพื่อนกูหลุดเดี่ยวแบบชิวๆโอ้โหเกมนี้แบบชิวจัดจริงแล้วเพื่อนคนนี้เขาเล่นลินแบบสไตล์อีโก้อะแต่ถ้าเห็นอย่างนี้ก็อยากเอาไคเซอร์หยิบมาเล่นเลยจริงเอาเรียบร้อยกันดินจังหวะนี้ แล้วเพื่อนกูน่าขมำกูขอเอาด้วยเลยเพื่อนแล้วก็ยิงไงนาง อุ้ยเล็กจะนอนหลบทำไมล่ะฮัลโหล เฮ้ยมึงทีมเดียวกันปะเนี่ยมึงเป็น reporter เหรอ เอามงกุสอ่ะกูส่งให้เพื่อนคุณดูก็ได้ปะเพื่อนเอาไปเลยเพื่อนอุ้ยโอ้โหแล้วเพื่อนกูล้มวันนี้มันโฟร์อเวกเหรอ อุ้ย อิสงิมันชนกูอันนี้อิสงิร่างแรกแล้วเมื่อกี้ ร่างแบบว่ายังไม่ขึ้นเนวแบบยังไม่คงเวอร์คานอ่ะ โอ้แย่ละแล้วไอ้แม่งเอาจริงเลยดิคนเนี้ย แล้วมันแอคเลยมีดาบอยู่ข้างหลังด้วยเหรอได้เวลาแล้วเอียมจำอ่ะรู้จักเปล่าสเต็ปเอียมจำอ่ะเอา กูกระเด็นเลยแม่งเอ้ย เข้าวะ อุ้ยเฮ้ยอย่าบอกว่าเข้าอ่ะ โอ้ เพื่อนกูกระเด็นโอ้โหแล้วมันต่อเลยวะมึงจะ combo ต่อเนื่องเลยเหรอ ไอ้ชิงไอ้คนนี้ก็มีมัน combo ต่อเนื่องประตูกูเป็น AI แล้วมึงจะกระโดดทำไมล่ะโอ้โห ต้องดอกไม่ดอกเสร็จกูนะโอเคได้เวลากูแล้ว ได้เวลาเอาจริงแล้วพอก็เปิดโฟ ยูกูใช้เลยนะน้อง ก็ยิงกูยิงตรงกลางเลยเมื่อกี้ โอ้โห แล้วแม่งอยู่นะเมื่อกี้กูสัตว์จะได้ช็อตสวยๆแล้วแม่งอยู่หรอมึงอยู่หรอใช้ skill เลยหรือเปล่าน่ากูแม่งใช้แล้วไอ้น้อง เรียบร้อยยืนนิ่ง ยืนนิ่งเรียบร้อยแล้วเพื่อนกูมาแล้วกูจะอีโก้เองเพื่อน <laughs> มึงจะยิงอะไรเดี๋ยวกูยิงเองกูจะเป็นตัวร้ายเอง โอ้โหอะไรมันสไลด์ไม่โดนได้ยังไงวะ โอ้ ได้เวลาแล้วน้อง ได้เวลา give me that แล้วจริง แล้วกูโชว์เลยมะ กูเก็บโฟมาอย่างยาวนาน ฮึบ ระยะนี้แหละฮึบ โอเคครับผมในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะผมนั้นในสลับแบบของ Blue Lock นั่นเองนะครับก็ รอวันพรุ่งนี้แล้วกันนะสลับ KING ที่จะอัปเดตในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับผมส่วนในคลิปนี้ก็คือใครอยากทำตามก็ลองไปจัดกันได้นะบอกเลยว่าโคตรโหดไอ้น้องส่วนใครที่ชื่นชอบแล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปกันด้วยแล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม ในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย